มาเบื้องของการช่วยเหลือสังคมกันเนี่ยครับทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสาขาแปดนะครับสาขาเขตแปดอุบลราชธานีครับได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีครับในการมอบรถฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ป่วยอัจฉริยะจำนวนเก้าคันครับแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ที่บริเวณศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับนางทรงหลักวรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นประธานในพิธีการส่งมอบรถฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ป่วยอัจฉริยะซึ่งก็มีนายพิสดารนะครับในประดาพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีนายสาธิตอ้วนดวงดีผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขตแปดจังหวัดอุบลราชธานีนายเสถียรเกตผู้งามผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขตสี่จังหวัดร้อยเอ็ดผู้แทนจากโรงพยาบาลเทศบาลนะครับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมในพิธีครับ
โดยภายในรถฉุกเฉินซอยเหลือผู้ป่วยอัจฉริยะที่มอบให้ค่ะ จะมีอุปกรณ์ซอยกู้ชีพพื้นฐานอย่างครบครันเลย พร้อมระบบกล้องที่สามารถให้แพทย์ สามารถมอนิเตอร์ผู้ป่วยและให้คำแนะนำแก่แก่เจ้าหน้าที่ที่กำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล ได้จากระยะไกลซึ่งประธานในพิธีได้เหตุการณ์ส่งมอบรถฉุกเฉินซอยเหลือผู้ป่วยอัจฉริยะจำนวนเก้าคันแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ ได้แก่โรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี โรงพยาบาลโรงพยาบาลโพไซค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเปือยหัวดง จังหวัดอำนาจเจริญ เทศบาลตำบลหน้าเมือง เทศบาลตำบลโนนตาลนะคะ เทศบาลตำบลท่าม่วง และตำบลเกาะแก้วจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ภายใต้โครงการพัฒนาเมือง โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านสาขาแปดจังหวัดอุบลราชธานีได้สนับสนุนโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่ในการส่งเสริม และเฮ็ดให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ร่วมถึงสวัสดิการ สวัสดิภาพของประชาชนภายใต้เศรษฐกิจฐานราก โดยมุ่งเน้นผลักดันการพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจสังคม ทั้งส่งเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยและสะดวกสบายให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ชุมชน เทศบาล ตำบลเทศบาลเมือง เทศบาลนคร รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดและชุมชนเมืองต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับ นอกจากที่เราสนับสนุน ทุนนะครับให้กับกองทุนหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีอีกปลีกหนึ่งของของกองทุนก็คือเรื่องของการให้เงินไปทำกิจกรรมนะครับเป็นในเชิงธุรกิจชุมชนนะครับเพื่อให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนอีกอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ยังดูแลพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะครับแต่เรายังดูแลพี่น้องประชาชนผ่านโครงการต่างๆโดยวันนี้เราก็ผ่านโครงการ รถฉุกเฉินนะครับผู้ป่วยอัจฉริยะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนแล้วก็ให้สามารถเข้าถึง บริการด้านสาธารณสุขได้มากขึ้นครับ